ที่รักกลับบ้านกันค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะ
คุณเข้ามาเห็นก็ดีละ ในเมื่อคุณเห็นทั้งหมดแล้ว ผมก็จะไม่ปิดบังคุณอีกต่อไป คุณเห็นแบบนี้แล้ว คุณจะเอาอยัางไงล่ะ
นี่คุณกล้านอกใจกับฉันแบบนี้เลยเหรอ ฉันต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคกับคุณมาตั้งมากมายอะทำไมคุณตอบแทนฉันแบบนี้อะ
ที่ผ่านมาทั้งหมด คุณก็ทำเพราะเงินไม่ใช่หรือไง นี่โฉนดบ้าน รถ บัตรเงินสด คุณเอาของทั้งหมดนี้ไปเลย แล้วไม่ต้องมาบริษัทผมอีก
แล้วลูกๆล่ะ คุณจะเอาไง
ลูกๆก็แล้วแต่คุณเลย ผมได้หมด
ได้ ฉันถือว่าฉันได้เห็นสันดานของคุณในวันนี้แล้วกัน น้องเจออยู่กับคุณ ส่วนโมลินอยู่กับฉัน
ได้สิคุณ แต่ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่ง ลูกของเราต้องไม่รู้เรื่องนี้ เขายังเด็กเกินไปที่จะรับรู้
ได้ ฉันจะไม่โทษคุณที่คุณทำกับฉันแบบนี้ เป็นเพราะฉันเองที่โง่ หน้ามืดตามัว มันเลือกคุณเป็นคู่ชีวิต แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังแล้วกัน
ท่านประธานคะ ทรัพย์สินที่คุณมีทั้งหมด คุณก็ยกให้เธอไปแล้ว แล้วคุณจะทำยังไงคะ
ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย เธอก็ลำบากกับผมมาไม่น้อย แถมตอนเนี้ยบริษัทยังจะล้มละลายอีก ผมไม่อยากให้เธอต้องมาลำบากกับผมอีกแล้ว
แล้วลูกๆของคุณล่ะคะ คุณจะทำยังไงต่อ
เจอเขาอยู่กับผม มันก็ต้องลำบากหน่อย คุณก็ไปเถอะ อ๋อ ผมเกือบลืม ผมพอจะมีเงินสดเหลืออยู่บ้าง เงินก้อนนี้คุณรับไว้เถอะ ถือว่าเป็นเงินเดือนและโบนัสครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำงานร่วมกัน
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกคะท่านประธาน
ที่ผ่านมาคุณก็ช่วยผมกับบริษัทไว้ไม่น้อย อ่ะคุณก็รับไว้เถอะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
เจอป๊าป๊าไปทำงานก่อนนะครับ อยู่บ้านตั้งใจทำการบ้านนะ
ครับ
เออ เจอป๊าป๊าเตรียมข้าวไว้ในครัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดเจอหิวอ่ะ เจอไปอุ่นกินเองเลยนะ
ครับ
อืม ป๊าป๊าไปแล้วนะ
ป๊าป๊าครับ
ครับ
ขับรถไปทำงานระวังด้วยนะครับ
โอเคครับ บ๊ายบาย
เจ๊ครับ เอากะเพราไข่ดาวสองกล่องครับ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
เดี๋ยวรบกวนช่วยส่งที่ไซต์งานก่อสร้างด้านหน้าด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผมอ่าเท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อนี่ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรีบไปส่งให้นะคะ
ครับผม
โมลินค่ะ เดี๋ยวมาม่าไปส่งข้าวแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
โมลินรออยู่ที่ร้านนะคะ
ค่ะ มาม่าเลิกกลับมานะคะ
ได้ค่ะ
เสิร์ฟกินน้ำเพื่อนโอ้ขอบคุณมากว่ะ
เอาข้าวได้แล้วค่ะ
อ๋อ ครับผมขอบคุณครับ อ่ะเสิร์ฟกินข้าว
คุณมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
พวกนายสองคนรู้จักกันเหรอ
อ่ะเปล่าอ่ะอ่ะพี่กินข้าวก่อนเลย
โอเค
ผมก็ออกมาสัมผัสชีวิตคนงานก่อสร้างไง
คุณยังจะโกหกฉันอีกเหรอ มีอย่างที่ไหน ที่เจ้านายอ่ะจะลงมือมาใช้แรงงานแบบนี้เองอ่ะ เป็นเพราะว่าบริษัทของเรามีปัญหาใช่ไหม
โธ่คุณ มันจะไปมีปัญหาอะไรคุณ ตอนนี้บริษัทผมอะเติบโตไปได้อย่างรวดเร็ว คุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก มันดีกว่าตอนที่มีคุณอยู่อีก ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมไปกินข้าวก่อนนะ
พอได้แล้วสืบ ต่อให้คุณจะล้มละลายอ่ะ แต่ฉันก็ไม่เคยดูถูกคุณ เมื่อก่อนเราสองคนก็ไม่เคยมีอะไร แต่เราสองคนก็ผ่านมันมาได้ทุกอย่างไม่ใช่หรอ แล้วตอนนี้คุณจะมาใช้วิธีนี้หลอกฉันงั้นเหรอ คุณไม่เคยรู้สึกผิดกับลูกๆบ้างหรือไง ทุกครั้งเวลาที่โมลินถาม ว่าพ่อกับพี่ชายเขาไปไหน ฉันไม่รู้ว่าจะตอบลูกยังไงดี
คุณ ตอนนี้ บริษัทติดหนี้อยู่ห้าสิบล้าน ผมไม่อยากดึงให้คุณ มันลำบากกับผมอีก
สืบ พวกเรากลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ให้ลูกๆของเรา มีครอบครัวที่สมบูรณ์และอบอุ่นอีกครั้ง หนี้สินทั้งหมด เราจะช่วยกันหาไปคืน ยามสุข เราจะสุขไปด้วยกัน แล้วยามทุกข์เราจะอดทนและร่วมทุกข์ไปด้วยกัน แบบนี้ถึงจะเรียกว่าสามีภรรยากันนะสืบ
ผมขอโทษ